พูดว่า
บรรยากาศการตึกปลาสาปู่เฮือนน้องกิดมื้อนี้ ได้ปลาหลายมื้อนี้ ของแท้เลย
ถ่ายลงเฟซนะ กำลังเดี๋ยวเหล้าเข้าปาก
ปลาใหญ่ปลาน้อย เยอะแยะเลยนี่ กำลังกินข้าวเที่ยงนี่
ไป
เดี๋ยวมื้อแลง
เหล้าลงเฟซ
กำลังกินข้าวเที่ยง นี่นะ ปิ้งปลา
บัวขี้ปม
ตี้ปลาเข็งครับ ปลาเข็งนาเด้นี่ ตี้ตัวท่อฝ่ามือ
เอาเหล้าเข้าปากเนี่ย ถ่ายลงเฟซ
เออ ปลาค่อ
เสียบเสียบอ่ะ
คอหัวมัน
เอ้ย ถ่ายไว้พี่ ถ่ายไว้พี่ ถ่ายไว้กำลังเอาเหล้าเข้าปาก
ปลาค่อเด้อครับนี่ อันตัวน้อยสุดหนึ่ง อันตัวใหญ่มันจีบ่สุกอะนะ ก็เลยเอาตัวน้อยๆ มาจี ตัวใหญ่เพียบพุ่นน่ะ อยู่กระสังมัน
คุยอยู่นี่ คุยอยู่อ่ะ
กระสังอยู่ในน้ำพู้น
บ่มีปลา ว่าเมื่อกี้เบิดละ
มื้อนี้ได้ประมาณ 20,000 แล้วเด้อ แต่ตึก <laughs> ปลามีแต่ตัวละโลกว่า 2 โลพุ่นน่ะ อันนี้ม่วนไม่เวียก มานั่งถ่ากินนี่
โอ้ย เวียกแต่มันมีหีเด้อม่วน ม่วนไม่เวียกแต่มันมีหี
มีเวียกก็ใส่ดีคือสิตาย
เออ
เจ้าก็ว่าไปที่ไหน